สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาช่วยกันล้างชาม เย็นนี้ตุ๋นไข่นะคะ <laughs> ไม่ทำอะไรมากค่ะ มื้อเย็นตุ๋นไข่ เมื่อเช้าแกงส้มแล้ว มื้อเย็นตุ๋นไข่เสริมนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ลมแรงค่ะ แต่ว่าแดดตอนเย็นจ้ามากเลย เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก วันนี้สุพรรณฝนคงไม่ตก เข้าบ้านมาทำงานบ้าน นี่แหละ ผู้หญิงนะคะ ไม่มีอะไร อยู่กับครัวกับบ้าน วิ่งเข้าวิ่งออกเป็นว่าเล่น ถ้าคนมีงานทำเขาก็ไม่ต้องทำงานบ้านนะคะ คนที่ทำงานนอกบ้านน่ะ แสนที่จะสบายนะ งานบ้านไม่ต้องทำ คนที่เป็นแม่บ้านเนี่ยอยู่บ้านเหนื่อย ทำทั้งงานนอกงานใน ทุกคนถ้ามีโอกาสเรียนหนังสือต้องเรียนให้สูงๆนะคะ มีงานดีๆทำ หาอาชีพที่ตัวเองชอบทำนะคะ โอ๊ย บ้านหมุนหรือยังไง วันนี้วันเสาร์เนาะ ก็คงไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยว มีงานบ้านก็ทำกันนะคะ งานบ้าน ใครมีงานนอกบ้านก็ทำกันไป ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ ทุกคนบอกเราหน่อยสิ ว่าจะทำอาชีพทำมาหากินอะไร ถึงจะเอาตัวรอดทุกวันนี้ ทำไมเศรษฐกิจมันแย่ขนาดนี้ ขนาดค้าขาย ยังเอาตัวไม่รอดเลย มีเงินทุนหมุนเวียนเท่านั้นถึงจะอยู่ได้นะ ถ้าคนกู้หนี้ยืมสินค้าขายล่ะ มีแต่จมกับจมเด้อเพื่อนๆ อย่าริทำเป็นอันขาด เนี่ยรู้จักเพื่อนอยู่คนหนึ่งเนี่ย ขายของ แต่กู้เงิน โอ้ยเรานึกถึงวันข้างหน้าแล้ว ไม่รู้จะเอายังไง เอาตัวไม่รอดแน่นอน เราดูแล้ว พยายามอย่าเป็นหนี้เป็นสินเด้อพี่น้องเอ้ย ทำอะไรก็ทำกัน ให้มันพอดีพอดี คนสมัยนี้เป็นหนี้แล้วหลุดยาก เราผ่านจุดนั้นมาแล้วเรา โอ้โห สุดยอดเลย การเป็นหนี้คนนี้ทรมานมาก นะคะ ล้างชามเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบบ้านนะคะ นี่ตะวันตกดิน หลังบ้านเรานะคะ ตะวันตกดินกำลังสวยเลย ลมเย็นเย็น บรรยากาศดีมากเลย เนี่ยเห็นไหมวันนี้พระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลย แต่พรุ่งนี้จะร้อนไหมอ่ะเพื่อนๆคิดว่า อากาศแบบนี้จังหวัดสุพรรณเราคิดว่าน่าจะร้อนนะ แต่ฝนมาตกที่อื่น จังหวัดอื่นนะฝนตกนะเพื่อนๆพี่ๆดูแลตัวเองด้วยเด้อ เราเห็นทางเชียงรายฝนตกน้ำท่วมเราก็สงสารเพื่อนๆ แต่คนไหนที่เคยท่วมอยู่แล้วนะของมันต้องเตรียมตัวไว้ตลอดเนาะ จะรอให้รัฐบาลช่วยมันเป็นไปไม่ได้หรอกธรรมชาติเนี่ยไม่มีใครช่วยเหลือใครได้หรอก เพื่อนๆดูแลตัวเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ลงคลิปสั้นๆ คุยเรื่อยเปื่อยให้เพื่อนฟังนะคะ ใครอย่าเบื่ออย่ารำคาญเราเด้อ เราเป็นคนที่คุยไม่เก่ง พูดไม่เก่ง เราเป็นคนที่ทำคลิปไม่ค่อยเป็น แล้วก็แต่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนค่ะ ถึงเราจะไม่เก่ง แต่เราก็โอเคกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ <laughs> โอเค bye bye นะคะ เดี๋ยวเราลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้คลิป น่าจะเป็นคลิปที่2มั้งวันเนี้ย คลิปแรกเราก็ไปส่งคนตอนเช้าเนาะ บรรยากาศตอนเช้า วันนี้ดีทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้ามาบรรยากาศดี วันนี้ก็ดี ยันเย็นเลย ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย ตะวันสวยงามมากทั้งวันวันเมืองสุพรรณบุรีนะคะ เนี่ยท้องฟ้าโปร่งมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ วันนี้เราตุ๋นไข่นะคะนี่ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น เราทำไข่ตุ๋นเพราะเมื่อเช้าแกงส้มกุ้งแล้ว แต่มื้อนี้ก็ ประหยัดค่ะ มีเพื่อนถามในคลิปนะคะ ว่าเงิน 400 อยู่ได้ยังไง อยู่ไม่ได้ค่ะ ยังไงก็อยู่ไม่ได้ 400 บาท ได้แค่กินไปวันๆนะคะ ค่าครองชีพไม่มีค่ะ แต่เราต้องประหยัด เราต้องทำอะไรให้ประหยัด คือ 400 นี่หนึ่งคนจ่าย นะ ที่เหลือนะก็อีกคนหนึ่งก็ต้องเป็นเก็บค่าใช้จ่ายนะคะ ถึงจะอยู่ได้ แต่ถ้าให้รวยไหมสมัยนี้นะ ยากค่ะ ยากมากที่จะรวย โอเคนะคะเพื่อนๆ เอาแค่ชีวิตรอดทุกวันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ บ๊ายบาย